สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสายเขียวทุกท่านก็หลายเดือนผ่านมาหลายเดือนนะ ไม่ได้ ลงคลิป ต้นไม้ให้ดูเลย วันนี้วันที่แปดกรกฎาคมสองห้าหกสี่ หนีโควิดเข้าป่ากันวันนี้ วันนี้มาให้ดูครับนี่ผ่านมาสองปีกว่ากว่า ไม้พยุงไทยครับ นี่สองปีกว่านะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตกันให้ดูผมผสมผสานนะครับปลูกใส่กับ สวนยาง นี่ฮะ นี่ อายุสองปีกว่า นี่คือพยุงนี่มะม่วง นี่ฮะพยุงไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ นี่คือพยุงไทย ผมปลูกทุกอย่างสลับกันเนี่ย นี่ต้นนี้ก็สวย ไม้พยุงไทย ก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมไม่ค่อยได้เอ่อตอนนี้มาอยู่บ้านนะมาอยู่บ้าน ประจำเลย ก่อนไปไปมามาจากกรุงเทพ อืม ไปมากรุงเทพเหมือนว่าเล่นสั่งต้นไม้แล้วก็ต้องลงมาปลูก ตอนนี้หนีจากกรุงเทพฮะมาอยู่นี่เลย มาอยู่ต่างจังหวัด มาอยู่บ้าน หนองคายครับหนองคาย นี่ก็ต้นนี้ก็สวยครับ พยุง ผมจะไม่แต่งกิ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะดูให้คลิปหนึ่งคนที่บอกว่า แต่งกิ่งกับไม่แต่งกิ่งมันแตกต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงให้ดู แตกต่างกันมากอันไหนแตกต่างกับไม่แตกต่างก็คอยดูนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วผมจะไปถ่ายให้ดู ไม้แต่งกิ่งกับปล่อยตามธรรมชาติอะว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่ฮะก็จะไปอย่างเงี้ยอันนี้จะปลูกเสริม อันนี้ยางนาปลูกเสริมตามอีกร่องนี้ฮะ ไปนู่นเลย แล้วก็เสียบอย่างนี้ เสียบข้างๆไม้